สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียน ชั้นอนุบาลปีที่สองทับสามนะคะ พบเจอกับคุณ Kru Joy อีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับโครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้า โครงการฝนหลวงค่ะ
สายฝนจากฟากฟ้าไหลสู่ปวงประชาด้วยพระเมตตา พระราชทานฝนหลวงให้ปวงชนชาวไทย เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เสด็จพระราชดำเนินไป สิบห้า จังหวัดของภาคอีสาน ทรงทอดพระเนตรเห็นความแห้งแล้งอย่างรุนแรง ขาดน้ำในการดำรงชีวิตและทำการเกษตร ด้วยพระอัจฉริยภาพของพระองค์ ทรงสังเกตเห็นบางสิ่ง จนมีพระราชดำรัสว่า
เงยหน้าดูท้องฟ้า มีเมฆ ทำไมมีเมฆอย่างนี้ ทำไมจะดึงเมฆนี่ลงมาให้ได้ เคยได้ยินเรื่องการทำฝน
นับเป็นจุดเริ่มต้นของฝนหลวง และเป็นจุดสิ้นสุดความทุกข์ของชาวไร่ชาวนา อันเกิดจากน้ำพระราชหฤทัย โครงการฝนหลวงใช้หลักการ คือ ดัดแปลงสภาพอากาศ เลียนแบบธรรมชาติเพื่อให้เกิดฝน เริ่มจากการตรวจสอบสภาพอากาศในพื้นที่ที่ต้องการให้ฝนตก อาศัยหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่ทรงอธิบายให้เข้าใจได้ง่ายๆ เรียกว่าการโจมตีแบบแซนด์วิชมี สาม ขั้นตอน หนึ่ง ก่อกวน คือทำให้เกิดเมฆจำนวนมาก สอง เลี้ยงให้อ้วน คือเพิ่มขนาดเมฆให้ใหญ่ขึ้น สาม โจมตี คือเมื่อเมฆลอยเหนือพื้นที่เป้าหมาย เครื่องบินจะโปรยเกลือโซเดียมคลอไรด์และผงยูเรีย เพื่อเร่งให้เมฆกลั่นตัวเป็นฝน ประโยชน์ของฝนเทียมนั้น นอกจากช่วยในเรื่องการเกษตรและอุปโภคบริโภคแล้ว ยังช่วยในเรื่องเสริมสร้างเส้นทางคมนาคมทางน้ำ รวมทั้งช่วยดับไฟป่าได้อีกด้วยโครงการตามพระราชดำริฝนหลวง เป็นที่ประจักษ์สายตาชาวโลก และได้รับการจดสิทธิบัตรในเวลาต่อมา ฝนหลวงเสมือนพรจากฟ้าที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า พระราชทานผ่านเม็ดฝนอันฉ่ำเย็น เป็นการดับทุกข์คลายร้อนพสกไทยนานหลายทศวรรษ ความฉ่ำเย็นจากฝนหลวง แผ่ปกทั่วแผ่นดิน นับเป็นแสงแห่งพระบารมีที่จะส่องสว่างกลางใจปวงชนชาวไทย ตราบนิรันดร์
แต่เหล่าไม้ยิ่งกลับงา
ค่ะ การทำฝนหลวงนะคะ เป็นการใช้เครื่องบินโปรยสารเคมีบางอย่างบนอากาศ เพื่อทำให้เมฆกลายเป็นฝน และไปตกในพื้นที่ที่ต้องการค่ะ ในพื้นที่แห้งแล้งนะคะ กันดาร ไม่มีน้ำสำหรับใช้ดื่ม ใช้กิน หรือใช้ทำการเกษตร ชาวบ้านมีความเดือดร้อนอย่างมาก การทำฝนหลวงจะช่วยแก้ไขปัญหาในการทำให้ฝนตกในพื้นที่ที่ต้องการได้ ทำให้ชาวบ้านมีน้ำสำหรับใช้ดื่ม ใช้กิน ใช้ในการปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ และเป็นแหล่งอาหารให้กับทุกๆคน ฝนหลวงจึงเป็นโครงการที่มีประโยชน์อย่างมาก นอกจากนั้นแล้ว เรายังสามารถใช้ฝนหลวงในภารกิจอื่นๆ เช่น การเติมน้ำในเขื่อน หรือช่วยดับไฟป่าได้อีกด้วยค่ะ และด้วยพระอัจฉริยภาพที่ก้าวไกลนี้ ประเทศไทยจึงได้ยกย่องให้พระองค์เป็นบิดาแห่งฝนหลวง และกำหนดให้วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันบิดาแห่งฝนหลวงด้วยค่ะ
พลันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ่วพาน
ในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราเสนอ ตั้งแต่เล็ก จนโตจำได้ทุกอย่าง
ใต้ร่มพระบริบาล สุขสราญด้วยความร่มเย็น